อะไรล่ะขนม
ใจ
กับห่อส้มเด้อ
อันฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่ง
อืมขนมนี่ถือไปกินโรงเรียนก็ได้ห่อส้มนี่ชื่อน้ำแม่ ไอ้น้องอันดี้น้ำชาน้ำฝน
แม่น สาวน้ำฝน
โดยไม่อยากไม่อยากก็ซื้อสองสองห่อ
ได้
เมื่อกี้บ่
อืมนี่แหละแม่
โดย
อืม
บุญมาอีกสามห่อ
โดย
แม่น
ไปกินไปเที่ยน
คิดฮอดแม่บุญอยู่
แม่นว่า
ว่า
แม่นจมหาแม่บุญอยู่ไผมากะถามว่าคิดฮอดแม่บุญว่ะ
เออ แม่นอยู่ว่าเออ
แม่น แม่บุญเบิ่งโลดในคลิปบ่เหิม
เออ
คลิปพอเฮิม โอ
โดย้
จมน้ำคลิปพอเฮิมบ่
โดย
ใครอยู่สามีคนกินฮอดเอาทั้งลูกๆเมื่อบ้านโคกไงก่อนบาทนี่เนาะ <laughs> ยิ้มแน่อยากกลัวแน่อยากให้แน่เราว่าอย่าเอาเมื่อบ้านโคกก่อนไปเรียนนะบาทนี่ ฮะ ยิงเขียว <laughs> ยิ้มเป็นเป็ดมานี่
อืม ไป
อะไรยิงซ้ายไปนี่โอเคเลยเนาะตรงนี้เนาะ
เออ
ยิงหนึ่งซ้ายหนึ่งแบบนี้
ก็ดีเลย
พอดีเลย โอเคไปพี่น้องเอ้ยไปส่งทางลูกๆก่อน กับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่สู่คนกะยินดีต้อนรับซ่องสบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกะมาพบมาพ่อในมื้อนี้เนาะทางสบุญ กะยืนอยู่ต้นหมักเข่งใหญ่พ่อพี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้ทางสบุญกะได้เข้ามาหาทาง น้องดอดกับน้องสมโอเนาะหรือว่าน้องสมโอน้องดอดนะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือสบุญเบ้าแหละสบุญบ่ได้คิดหยังพ่อพี่น้องเอ้ยที่ เอฟ ซี เพิ่น ต่อมาเนาะที่ลามามาเนาะที่ว่าคอมเมนต์มาแหละเขากะบอกขอเว่าต่อเนาะเพราะว่าที่สมมติออกมา เว้ากะย้อนว่าที่เฮาเว้าเป็นจังไดจังไดเฮาก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าสิให้สมมุติว่าอัน บางคนเพิ่นก็หวังดีกับเฮาว่า ถ้าว่า เฮ็ดดีแต่บ่ได้ดีก็บ่ต้องเข้าไปเนาะ โดยแต่ว่าสบุญก็ยังยืนยัน เข้ามาคือเก่าให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทั้งเอ้ยหาของสบุญหรือว่าเอ้ยวิ่งกับไอ้เพชรแหละเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยเด็กสองคนนี่เนาะ โดยก็ให้เอาเขามาเยี่ยมมายามคือเก่าแต่ก็สิมาถามเรื่องงบอันค่าสร้างทั้งน้องๆเพิ่นอีกให้พี่น้องเอ้ย อ้าเด้อโอ้ใส่ชุดขาว กำลังสีไปใส่เนาะนะ อืม คนเอ้าไปโรงเรียนนะบอกล่ะ โอ้มาพี่นั่นนึงเถอะปะไปบุญมาพี่ก่อนเพิ่นกำลังสิไปโรงเรียนเนาะพอดีเอิญมาโฮมพี่ก่อน กลางกันจ้องไปอ๋อ เพิ่นเข่าเพื่อนเพิ่นก็ฮ้อนฮ้อนตอนนี้เฮ้ยพี่น้องเอ้ย แดดอุ้ยน้ำหมองอยู่หมองส้นเนาะ มาโอ้ อาเด้คือมางามแท้มื้อนี้ โอ้ สบายดี ให้พี่กันจ้องอันเดียวนะ เอ้ยได้สักเอ้ยบ่มีบ่ อืมอืมอืมอ๋อยืนอยู่โฮมพุ่นปะ กำลังสิไปโรงเรียน โอ้ ถงงามแท้อันนี้ ไปซื้อให้ทงนั่นละ
บุญ
พอบุญมันปลาพาไปซื้อตะกี้เห็นบ่
โดย
เออ จักโมงเราคือพากันไปไว้แท่นาง
สิบสามโมง
สิบสามโมง
บ่ายโมงหนึ่ง
เออแมนอยู่ สิบสามโมงเนาะ แมนอยู่สิบสามโมงเลยล่ะเลยนี่ไม่แน่เออสิบสามโมงนี่คือบ่ายโมงหนึ่ง
โดย
ให้บอกเจ้าสิบสามโมง ฮะได้ยินเบิ่งในโทรศัพท์มันจะขึ้นสิบสามแม่นบ่
โดย
เออ เราจะพากันไปโรงเรียนพูอ้าวโธ่ ห้องไรปีนี้นาง
ขนมปสี่น้องหลอดปสาม
ตะกี้ชุมเจ้าเฮียนมาก่อนในแม่นบ่ เฮียนมาก่อนบ่ตอนตะกี้นะ
โดย โดย
เออ โอ้ย ดีว่าเราจะกำลังสิเข้าไปหาทางลูกๆเนาะตีเพิ่นกำลังสิย่างไปโรงเรียนเอิ้นมาโฮมนี่ พออยู่เพื่อนก็ฮ้อนฮ้อนมานี่
โดย
แม่น
บ่ไหวให้อยู่โฮมนี่คือว่าเย็นแน่
โดย
อืมกินข้าวกินน้ำนะบ่สิพากันไป
กินแล้ว
กินแล้ว
โดย
ได้ยังกินนะ
กินกับหนึ่งหนึ่ง หนึ่งพักแล้วก็
อืม
ซีนแห้ง
หนึ่งพักเส้นแห้งอ่ะนั่งก่อนพักผ่อนแป๊บนึงก่อนเนาะ
ก็คือสิไปไวแท้
คือไปไวแท้
แม่น
ไปอนามัยโรงเรียน
ให้มัน โอ้ไปทำความสะอาดโรืงเรียนก่อน
อ ม
โดย
ก็คือว่าหากะบ่ายโมง
อาสิบ่ายโมงปกตินี่เพิ่นเข้าห้องนี่จักโมงอีละ
ก็บ่ายโมงหนึ่งกัน
แม่นบ่
บ่ายโมงบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งบ่
บ่ายโมงหนึ่งอะ
ไอ้ถ้าปกตินี่เพิ่นบ่ายโมงบ่ายโมงหนึ่งหรือว่าบ่ายโมงครึ่งนี่เพิ่นก็เข้ามันเฮากำลังเริ่มไปเนาะ
บ่ายโมง
แม่น
เฮากำลังเริ่มไปแล้วเข้าห้องนี่บ่ายสองเดี๋ยวเลิกสามโมงแม่นบ่
โดย โดย
สามโมงครึ่งนี่คือเลิกมาเลย
โดย
แม่น
เนาะ เพิ่นสิให้เลิกดิ้นจักอันจักชั่วโมงนะนะ ตอนเช้าเพิ่นเลิกดิ้น อันเฮาเฮาไปตอนเช้านี่เพิ่นสิให้ดิ้น เข้าเฮียนก่อนแม่นบ่ตอนแปดโมงนะเพิ่นเลิกดิ้นประมาณเก้าโมงแม่นบ่
โดย โดย
แล้วก็เข้าห้องอีก
สิบโมงสิบโมงแล้วก็เขา
สิบเอ็ดโมงมันเลิกมา
โดยเลิกกินข้าว
อืม ให้อ่านมึงดูตรงอันนั้นนะท่องท่องรั่ว
เออ
ฮอดว่านายยังก็ว่างว่างสองเขาเอาได้อยู่อะ
ใช้อันเรียนบ่มื้อนี้น่ะ เฮ้อน้องหลอด
จบอยู่
สอง
ได้ได้เรียนหนังสืออยู่บ่มื้อนี้ใช้เอามาเบิ่งอยู่หนังสือน่ะ
หนังสือมาให้แม่มึงดูค่ะ
เออ เบิ่งหนังสือนักเรียนก่อนนะ
มาสิเอาขนมมาฝากกันเลย จะให้เพิ่นเอาหนังสือมาให้เบิ่งก่อน
เออ
แบบตรงตรงกระเป๋าเจ้าหญิง
เออ
มึงดูตรงสืองามบ่
บ่ได้
อืม
ซื้อให้น้องพิงเนาะแบบนี้อันหนึง
แม่น มึงดูละ
ให้โอ้หันมาดูโอ
อ่านสิ้
หนัง
เออเพิ่นสิไปอ่านมาทางไหนนี่
หนังสืองามได้นั่นน่ะ หนังสืองามได้นี่
อ่านให้บุญฟังหน่อยกว่า
ใช้น้อง
บ่ทันอ่าน
ลูกหลอดเด้
โอเค้
โอ
น้องหลอดเขียนเองบ่นั่นน่ะ
ใกล้ใกล้เคียงกันเลย
ลองดูดูหาน้องดูหาตรงซื้อน้องหลอดก็น้องส่งโอนะ
ใช้ได้อยู่งามอยู่
ตัวนี้
อืมมันนี่คือเขียนเขียนมันนี่เลยบ่เอ
ตัวนี้
โดย
อ
อ่านได้ปะ อ่านได้ปะ
บ่ได้ปันไดมีแต่ตัวนี้เสียวเทิง
แล้วลองอ่านมึงดูอ่านให้แม่อันพอต้องมีมึงดู
เออ อ่าน อ่านเนี่ย
วันเสาร์วันที่สาม
หึวันเสาร์วันที่สามเจ้าของเรียนวันที่วันเสาร์
เอ้า คือคือที่คือ
วันคาน
เออ คือ
วันเสาร์ที่สาม
คือจะคือจะอ่านวัชะคือ
มันจีกันโพด
เออ
เขียนจีกันโพดนั่นนะ
เออเขียนใกล้กันโพด
อืมแล้วยี่ข่าววันเสาร์ดิอ่าอ่านต่ออ่านต่อ
อืม อ่านต่อมึงดู
แต่แถวนี้คนอ่านยังบ่เป็น
อ๋อ
อ่าอ่านแต่จำจำเจ้าอ่านได้ก็ได้
นี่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 ของลูกชมพูนี่อันอ่านง่ายเพราะว่าเพิ่นเพิ่นยาว่างยาว่างนี่เนาะ
อืม แม่น
มีแต่ภาษาภาษาลาวตอนนี้
เอ่
อืม
ออ้าวค่อยเป็นค่อยไปซะนะ
นี่นี่นี่คือเขียนคือเขียนคือเอื้อยนี่
สมโอได้เขียนตัวได้ได้ นี่เจ้าต้องเขียนในยะห่างคือเอ้ยได้หำเด้อ
แม่นมันจังมันใช้อ่านง่าย
แต่เฮาเขียนตัวภาษามันติดกันแต่มันสิอ่านยากเนาะ
แม่นแบบว่าให้มัน
อืม งามงามตัวหนังสือนี่แต่ว่าเขียนนี่งามแต่ว่ายังอ่านบ่บ่เก่งบ่
งาม งานบ่อยากอันนั้นปานใด
แต่อันในโรงเรียนน่ะในครูว่าให้เอาเงินมาสองแสนค่าเทอมว่ะ
คือสองแสนนี่คนละสองแสนหรือว่าสองคน
โดยคนละสองแสน
โอ
ค่าเทอม้
โดย
คือยังบ่ได้เสียบ่ที่ผ่านมา
อืม
ยัง
อืมที่ว่าพอเฮิมจ้างตอนนั้นหันเป็นจ้างให้แต่เฮียนพิเศษนั่นบ่อีกละ
โดย
โอ้ อันนี้หันครูเพิ่นสิให้ไปจ่ายมื้อไรบัดนี้
จ่ายเมื่อใดก็ได้คันมีเงิน
ขอแต่ว่าเฮามีเงินบ่
อืม
ถ้าเฮาบ่มีก็ขอติดเพิ่นไว้สิบ่
โดย
แต่ว่าติดโดนก็บ่ได้เนาะ
โดย
อืม คนละสองแสนค่าโรงเรียนหรือว่าค่าเทอมค่าธรรมเนียมเนาะ
อืมอืมค่าเทอมใช่แม่น
อืม <laughs> เดี๋ยวปะต้องดอดไปเรียนวันเสาร์
<laughs>
เออต้องดอดเลยอ่ะใช่ละอ่ะขนม
ใจ
กับห่อส้มเด้อ
อันฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่ง
อืมขนมนี่เราถือไปกินโรงเรียนก็ได้ห่อส้มนี่ชื่อน้ำแม่ ไอ้น้องอันดี้น้ำชาน้ำฝน
แม่น สาวน้ำฝน
โดยมีอยากมีอยากก็ซื้อสองสองห่อ
ได้
เมื่อกี้บ่
อืมนี่แหละแม่
โดย
อืม
บุญมาอีกสามห่อ
โดย
แม่น
ไปกินไปเรียน
คิดฮอดแม่บุญอยู่
แม่นว่า
ว่า
แม่นจมหาแม่บุญอยู่ไผมากะถามว่าคิดฮอดแม่บุญว่ะ
เออ เรียนอยู่ว่าเออ
แม่น แม่บุญเบิ่งโลดในคลิปบ่เฮิม
เออ
คลิปพอเฮิมโอ้จมน้ำคลิปพอเฮิมบ่
โดย โดย
ใครอยู่สามีคนกินฮอด
อืม
เออบ่มีคนกินฮอดเนาะ
อืม
อืมแม่บุญก็
ว่าพ่อเฮิมพ่อเฮิมว่าว่า
ว่าอะไร
ตีนแตกบ่ตีนหลุดว่ะ
เอ้ยไอ้แหนบ
แม่น
บ่แม่นตีน แหนบ
นั่นคอยบอกลุงเฮิมว่าเมื่อลุงเฮิมถามมาเราสิเข้ามาสั่งปูนให้ทางลูกๆหันเราถามว่าน้องบ่ได้ออกมาบ่แล้วข่อยว่าอ้ายเอ้ยยันเฮาบ่ได้ออกไปดอกบ่มีอันน่ะ ไปอันน่ะเฮ็ดตีนรถอยู่ข่อยว่า
อืม
ข่อยว่าแหนมหักแล้วมันแทงเข้าตีน
อืมแม่น
แม่น
แหนบแล้วแหนบมันหักแล้วบัดนี้มันเบ้มาใส่ตีนหักกับตีนมัน มันขูดกับตีนมันจนจนได้ไปนั่นแม่น
มือมือแม่ตู้บ่สำบายอะเนาะมือแม่ขับไปให้แม่ขับแม่ตู้อยู่โรงพยาบาลนะ
ก็เลยไปเปลี่ยนทั้งแหนบเปลี่ยนทั้ง
อืม
ยางเลยบัดนี้
แม่น โอ้ มีไผหามาหาใส่หลาวันนี้แม่นวลมาบ่
บ่มี บ่เมื่อวานนี้แม่นวลมา
อืม เมื่อวานนี้แม่นวลมาอยู่
โดย
อืมแต่นี่ยังบ่มีไผมา
โดย
เห็นแต่แม่บุญมาคนแรก
โดย
อืม ให้ทำใจเฮียนตั้งมุกตั้งใจเด้อเรื่องการเฮียนหันเรื่องตัวที่ไปจ่ายค่าเทอมหันก็
โดย
มีแต่ว่าถ้าเขามีเขาจะไปจ่ายเนาะ
อืม
โดย
ผู้ละสองแสนสองคนก็สี่แสน
สี่แสน
มีแต่เท่านั้นบ่นางบ่ได้เสียค่าอย่างอื่นบ่
บ่
อืม วันนี้แม่ตู้เอาเงินให้ผู้เท่าไรวันนี้
สองพัน
ผู้ละสองพัน
โดย
พอดีน้ำจุบน้ำบ่จุบบ่น้ำ
โดย
ชื่อยังชื่อยังไงนะ
ซื้อขนมขนม
ขนม
นี่กันหนู
อม
ขนมโอมวันนะขนมฮอนนะ
โดย
เออ <laughs> ผู้ละสองพัน
อ่า
เอ
โดย
อ
มีเงินกะถือไปส่ำนี้ละ มื้อเช้านี้บ่ได้ถือบ่มี
เออ
เช้านี้เราไม่ได้
โดย
อืมอืมอืม อ่าตอนนี้พอเพิ่มสร้างยังไม่ล่ะตอนนี้
สั่งปูนกับทรายกับแห่
ปูนทรายแห่ปูนนี่มาครบบ่ได้บ่
โดย โดย
โอ้สหน่อยพาแม่บุญย่างไปเบิ่งหน่อยเด้อ
โดย
พาย่างเบิ่งสหน่อยน่ะท่านอยู่ดอกอีหลายหาสบายโมงแล้ว
ทันอยู่หรอก
มาจากโมงนี่สิบสะอันยังก็
แล้ว
สิบสามโมง
ช่วงช่วงเขาออกไปก็เอา
<laughs> ไอเออถ้าออกพ่อแม่บุญได้ก็ได้เด้อแม่บุญจะออกไปอยู่น่ะ
ขี่ออกไปน้ำเลยก็ได้ ยันว่าย่างออกไปมันฮ้อนผู้
โดย
อืมหาไปพ่อแม่บุญได้ก็ได้แม่บุญยังจะออกไปเด้อจะลงเฮียนอยู่ฝั่งไหนฝั่งนี้บ่เฮาเฮาเข้าฝั่งนี้ก็ได้บ่
แม่น
โดย
ทางเดินนั้นทางตลาดนั้นนี่มีประตูเข้าบ่
โดย
ก็ก็เข้าทางนี้แหละวะ
มีอยู่ โดย
เออ
เออพอดีได้ค่ะไปค่ะรอบังเพื่อนให้หน่อยแม่บุญออกไปชมเลยปะ
อ่ะ
เอาเพื่อน เลย <laughs> กระจกหน่อย พอดีมองได้ย่างแก้วลายซับ ดีทั้งเอื้อยหักของสมบูรณ์เนี่ยก็ พยายามเป็นห่วงเป็นใยทั้งน้องชมพูก็น้องหลอดค่ะพี่น้องคือสมบูรณ์ว่าแหละกะทางเฮานี่กลับมาคือเก่าเนาะไป
แม่น
มาเรื่องมานี่มาคือเก่าแต่ว่าเฮาสิมาดูคือตอนสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกอะบ่ได้มาเพราะว่าเฮาก็มีงานที่แบบหมองอื่นไปอยู่ ก็
แม่น
สิมาดูคือถ้าเฮามีงบมีหยังสร้างเพิ่นมากะมาคุมื้อมาเบิ่งสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหละ
แม่น
ตอนนี้นี่บ่มีหยังก็เลยบ่ได้มา
อำบุญ
เอาโลดก้างกันน่ะไป
กระจ้องกะ
ไปที่ฮอดแล้วพันน่ะ
มีสัมภามือเนาะ
อืม
โอ้นี่ได้ไหม ไม่หันแม่บุญบอกกันทั้งสามคนแล้วให้
อืม
เก็บไว้ก่อนนะเอ่ย
รอรอก่อนว่าบอกเพิ่นว่า
ยันว่ามีทั้งงบค่าสร้างยันว่าพอสร้างมาเฮ็ดอะยันบ่มีไม้งอยขึ้นขาเพื่อน
แม่น
อ๋อโธ่ เต็มเพื่อนอะไรเงี้ยไอ้เนาะ
เอาเขาไปเขารอเบิ่งในปะ
จะโดนนางปูนนี่แหละ
ปูนเขียวนะ
เดี๋ยวนั้น
ปูนเขียวนะสี่สิบ แล้วก็
อืม
ปูนแดงจากสอบ
โอ้ปูนเขียวนี่สี่สิบสองบ่
อืม
สี่สิบปูนแดงนี่ก็ที่ประมาณอยู่วัน
ซาว
เช้าเช้า
สาวโตนหนึ่งบ่
ตัวหนึ่งเช้าสอง อืม มาบ่ได้เนาะเฮซ้ายก็มาครบบ่ได้ติค่ะ
โดยเด้
อืม
ใส่ก็
อืม
เต็ม
มีแต่รอถ้างบค่าสร้างบาดนี้
โดย
แม่น
โอ้แปลศาสตร์แท้อันนี้
เนาะ
ใครเป็นคนเฮ็ดห้องนี่
แม่ย่าแล้วก็ขน้อยน้องหลอดเอาเฮ็ดเบิดสี่คน
เอาโห
เฮ็ดช่วยกันเบิดเลย
โดย
ดีดีดี
สะอาดสะอ้างขนาด
จ้าพักๆเนาะ อืมพนังพี่ก็ได้ค่ะนั่นนี่ก็
ไปไปนั่งพี่พักฮ้อนไปโดย
อืม ถ้าไปออกไปพ่อก็แม่บุญได้ก็ได้แม่บุญกัน
ทันอยู่ดอกว่าหากะบ่ายโมง
แม่น
โดย
แต่ว่าท่านแกข้างน้อยขอโทษเดี๋ยวอยู่มือเลยลาคู่ลาไหนๆเวลาเขาสิกลับ
เฮียนายครูขน้อยขอลาเมื่อก่อนเด้อขอบใจนายครู กะ
เออ
อ่ะยืนยืนว่าลองดูหันน้องนุ่ม
เอ้ยแบบไรแบบไรก่อนสิเมื่อกะก่อนสิลากลับบ้านน่ะนะแบบไรอะ
ลองลองไปได้ไปเรื่องสิกลับนะ อ่ะ
อ่ะลองดูลองดู
แบบไร
เออ
มันกะ เฮียนายครูขน้อยขอลาเมื่อก่อนเด้อขอบใจนายครู
เออ
โอ้ลองหลอดดิ
ได้ปะ
<laughs> ลองดูลองหลอดลองดู
ได้
ฮะ
เฮ้ย
ได้
อ่ะลองเบิ่งลองเบิ่ง
น้องหลอดขน้อยขน้อยสอนน้องหลอดเว้าในนี้แหละน้องหลอดว่าเฮียนายครูขน้อยขอเข้าโรงเรียนน้อง
อืม <laughs> ดีดีอย่างท่านเนี่ย
<laughs> เออ
เออก็แม่นแต่เนาะหลอดเนาะ
เออ
ตัวน้อยคอเข่าในโรงเรียนเนาะ
แม่น
เออ
<laughs>
ลองเว่าดูค่ะลองเว่าดู
หาลองดูแบบก่อนสิลาเมื่อนะเนาะ
ลองดูค่ะ เอาไว้เสียเงินสิ
หาบ่เป็นบ่เป็นหยัง เอาซ้ำซ้ำเฮ็ดได้ลองมึงดู
อ่ะลองดู ทำเฮ็ดได้ลองดูค่ะ
เอา
ฮะ
ยืนบ่
ยืนก็ลองดู
เฮียนนายครูขน้อยขอ ลา เมื่อขอบใจนายครู
เออเรียกว่าขาน้อยขอขับเด้อ
อ๋อ <laughs>
คอยไปคอยเป็นเนาะ
แม่น
โดย
อ๋อตะกี้ล่ะอยู่อันอยู่บ้านพุ่งน่ะเจะเคยเข้าเฮียนแม่นบ่เคยเข้าบ่
บ่
บ่เคยเข้า
โดย
โอ้เดี๋ยวนี้หันเพิ่นเพิ่นชงขึ้นห้องปสี่เลย
โดย
เพราะว่าที่ผ่านมา
แต่ขน้อยนะแต่ต้นตะปีแต่สิขึ้นห้องปสี่แต่ขน้อยบ่อยากขึ้นแล้วก็เอาลง
อืม เราคือบ่ขึ้น บ่อยากอยู่กับเอื้อย
เพื่ออยู่ห้องปห้า
อยู่ห้องปหาเลย อ่า
แต่ลงบัดนี้ลงพร้อมกัน น้องตะกี้ขน้อยอยู่ห้องปห้าน้องหลอดอยู่ห้องปสี่แล้วก็ขน้อยลงห้องปสี่น้องหลอดลงห้องปสาม
เอาคือลง
แล้วก็
คือขยับลง
ขน้อยย่านความรู้ขน้อยบ่ถึง
อ๋อ
โอ
อื้ ม
เออเออ
แบบเฮายังบ่เป็นใช่บ่
โดย
ถ้าเฮาขึ้นไวเฮาก็ยันบ่เปลี่ยนสิบ่นางเออ
แม่น
โดย
สุดยอด
แม่น
ความคิดเอ้ย
คือว่าดี
ไอ เอ้ยยังรู้สึกรู้จักเลยเนาะ
แม่น
โดย
แม่บุญยังว่าเอ้า เพิ่นให้ขึ้น
คือถอยลงให้หยังอะเนาะ
เธอโลกเห็นหยัง
อ
เออืแบบความรู้เฮายังบ่ฮู้แหละเฮาขึ้นห้องก็ขึ้นไปละล่าแต่ความรู้เฮาบ่มีเนาะขึ้นไป
ม ขึ้นไปก็ขึ้นไปซื่อๆ
โดย
ขึ้นไปก็บ่เป็น
ละล่าซื่อ อืมอืมอืม้
โอ
นะ ถือว่าโอเคแหละ มีแต่ว่าให้แม่ตู้เราบ่ได้อยู่บ่ใส่ละ
อยู่
อืมได้อยู่หลังบ้านบ่
อยู่
มันเย็นเนาะ
คือบ่เห็นหนังอยู่นี่บ่
อืม แต่ว่ารถถีบคือบ่ขี่ไปใส่นะ
มันเพ
อืมแต่ว่าเท้ายางได้หันยางไปดีกว่าปลอดภัย
มันก็บ่ได้ไกลปานใดเนาะ
แม่นแต่ว่าน้องสบู่นี่ใกล้อยู่ใกล้ๆนี่
แม่น
แต่ว่าความปลอดภัยนี่มันสิพอเฮาขี่รถถีบไปเฮาบ่ฮู้ว่าหมู่ยันหมู่แกล้ง
อืม
แม่น
บางทีออกมาแต่โรงเรียนบ่มีรถหารถถีบบ่เห็นหมู่อยู่ไปเชื่องไว้
มี บางทีก็คนมักมากออกแล้วก็ถีบนะ
บ่
มีบ่
โดย
เออ
แล้วบางทีก็ตัดใส่ถิ่มตัดใส่ยางติดรถ
อืม
อืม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 
อืม
เนาะ อันตรายดีพ่อพี่น้องเอ้ย ความปลอดภัยนี่ก็นั่นแหละเฮาย่างเอาบัดนี้เด้อ
โดย
นะ
มันก็บ่ได้ไกลเนาะ
วันนี้ที่แม่บุญมาหั่นทั้งแม่บุญกะยังบ่มีหยังเพิ่มเติมได้ล่ะเด้อ
โดย
โดยมีแต่เขามาเยี่ยมมายาม
โดยแม่
ยังคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อ
โดยแม่บุญเข้ามาก็ดีใจ
ดีใจเฮ็ดไปได้ดีใจนะ
ดีใจกันที่ก็เย้แม่บุญมาแล้วอ่ะ
เย้
เออเนาะยิ่งเกี่ยว
<laughs> น้องน้ำผิงยังดีใจเย้
เย้เราผิงเนาะดีใจ
แม่ แม่ผิง
ยังหักแพงคือเก่าบ่ได้เครียดบ่ได้ให้เด้อนางเด้อ
โดย
โดยมื้อไหนมาทางนี้กะแวะมาเยี่ยมมายามคือเก่าถึงบ่มีงบหรือว่าบ่มีหยังกะเข้ามาหา
โดย
โดยตอนนี้คือเครื่องนี่ครบแล้วยังเหลือแต่รอค่าสร้างเนาะค่าค่านั่น
เออค่าค่าสร้าง
ขาดงบค่าสร้าง
แม่น
โดย
คือตกอยู่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน รวมเสร็จไปเลยที่ติดบอกติดบานเลย
อืม
แต่ตอนนี้หันทั้งสาวนวลเพิ่นแจ้งมาทางสบุนว่าเพิ่นสิมามอบให้ทางสบุนนั้นมีอยู่ ห้าพัน บาท
อืม
เนาะแต่ทางลุงเฮิมนี่ยังบ่ฮู้ว่าเดือจากซื้อเครื่องซื้อของและทางลูกเราสิเดือบ่เพราะว่าเครื่องของที่ลุงเราซื้อมานี่ก็ บ่แม่นน้อยๆเนาะ
แม่นแล้วก็แพงขึ้นเรื่อยๆเนาะเครื่องของซุมื้อนี่
แม่น คือทรายนี่ จักคันอีหล่ะคือกองใหญ่แท้ สอง
สอง
สองคัน
แห่คันหนึ่ง
อ
นี่คันหนึงจำพ่อว่าถือว่ากอง
ืม คือว่าบักหลายเนาะ
ใหญ่คือภูเขาเลย
แม่นจำเพาะจำนวนคือหลายนะ
แม่น
สองคัน
สองคันรถกะสิพ่อเนาะทางสร้างเพิ่นบอกว่าเราเพิ่นไล่ไปแล้ว
โดย
คือเครื่องนี่พอแล้วยังเหลือแต่งบค่าสร้างบาทนี้
โดย
มีแต่ทางแม่นวลมี เพิ่นแม่นวลว่าสิมอบให้ทางแม่บุญแต่ว่าบ่มีโอกาสที่ว่ามาสิว่าพ่อกันเพิ่นว่าอยากให้ทางสิบุญเก็บค่าสร้างหรือว่าสมทบกันพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
เออ
ทางสาวนวลเพิ่นก็มีทางคุณยายอยู่ฝั่งไทยเนาะเพิ่นได้ซอยมาตลอด
โดย โดย
ซื้อไว้ของอยู่ของกิน ทางแม่นวลเพิ่นฝากเพิ่นซอยมาเนาะ
โดย
อืมก็ยังมีของกินคุณยาย เนี่ย
อืม
เนี่ยอืม
เฮียยังมี
ไม่มี อืมอืมอืม
ไปบ่บัดนี้
ไปจันไปว่าไม่ได้ออกไปพ่อไม่บุญบ่อันไปบอกแม่เฒ่าไปนี่ไอ้ขนมเจ้าสิถือไปกินน้ำก็ถือไปละเอาห่อส่งไปแม่ย่าไป
ไปบ่ ไปไปบอกไปไปบอกแม่ย่าไป อืมใช่แต่ทั้งแม่ย่าอยู่ไส
ไปแม่ย่าอยู่ไป อ่ะเนาะมีแต่ว่าทางมันมีไปเอารถก็ได้เดี๋ยวค่อยเชียน
เราเราจะไปแล้วไปรถไป
นั่นเนาะโดย อ่ะเอาไปส่งเลย
ดีเด้
อ่ะเนาะ
อสบายดีเด้อ
โดยสบายดียาย
โดยขอบใจหลายๆเด้อบนคำบนสู่
<laughs> ยายมันของมันสู้
เด้นี่แต่ของฝาก
เอ อ อะไรไปชูลูกสุรานกินอ้าวชมโบเจ้าบ่กินบ่ใช่นั่งขนม
โดย
เอาอันหนึ่ง
เอาอันหนึ่งคนนะ
กินกับหนึ่ง
โอ้เอาหนึ่งไปกินน้ำกันบ่
โดย
อืม อาเชียนออกไปทั้งพุ่นได้สิเอาเพิ่นติดรถไปโรงเรียนเลย
โดย อันนี้ก็เก็บระวังเขาตลาดอันวังเจ้าซื้อมังใหม่มาต่อนะ
เออ
ใครก็บอกเอาใครก็บอกเอาเก็บก่อน
อืมแบบว่านั้นเพิ่นลืมบ่
มันเหียน้ำทางเลย
โอ
เหียน้ำแบบกลางตลาดนะ
้ แบบ
เก็บเอาซะ
ก็เก็บเอาไว้กั้งเลย
โดย
หาเจ้าของบ่เห็นเนาะ
โดย
อืมได้ตู้เอ้ยมีแต่ว่าเฮาเข้ามาวันนี้ก็ยังบ่มีหยังเด้อตู้เด้อมีแต่
โดย
ถ้ามีหยังเพิ่มเติมเฮาก็สิเข้ามาแจ้งอีกเนาะ
โดย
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 คือว่าเครื่องของก็ทางลุงเคิมเพิ่นได้สั่งมาครบหมดแล้ว
โดย
ยังเหลือแต่ขาด งบค่าสร้างที่เพิ่นมาดำเนินการเนาะ
โดย
ค่อยเป็นค่อยไปเอาแหละตู้เอ้ย
โดย
ไปซะนี่ล่ะแต่ว่าพอมีมาได้ขึ้นรถเนาะเพิ่นเอาไปอันหนึงกินชีมบ่อันหนึง
เลย
หึ
เรียน
ไปรอเมียนกินแมลงอันหนึ่ง
ฮะ โอ้ยกินมาแดงมันหนึง
โดย
อืมขนมซื้อมาเมื่อกี้นี่เนาะเนาะ
เลย
เค้ก ลาด
ขนาดหมักซีอันนี้
มักสีนี่
เลย
เออ ไปจะเมื่อบ้านโคกเลยแล้วบาทนี่เมื่อเฮียนอยู่พุ่นเลยเนาะ เมื่อบ่
มาจาก
เมื่ออยากเมื่อ <laughs> เออไม่ยากนะได้เราอยู่คนเดียวเราใหายเราได้ติดเออโอ้
เขาเราอยากอยู่น้ำไม่ยา
อืม
บุมีผู้ห้องเด้อบัดนี้
เออบ่มีผู้ห้องเลยหรอกวันนี้
เดี๋ยวโอ้ยรอเลย
อืม ไปสั่นบัดละปะ
โลสบายด
อ่าไปเลยตู้เลยีโดยไปไป ไปขึ้นรถพอพอมีเอารถมาแล้วกะพากันขึ้นรถมาส่งเลยไปฟังไหม
คุณไปเศร้า
ไปบาดนี้ เอาทั้งลูกๆเมื่อบ้านโคกใหญ่ก่อนบาดนี้เนาะ <laughs> ยิ้มแน่อยากกลัวแน่อยากให้แน่เราว่าอย่าเอาเมื่อบ้านโคก อ่า อ่ะบาทนี้ พอดี ทางเพิ่นจะออกไป เฮียนพอดี เนาะไปส่งแล้วก็ทางสมุทรก็จะได้กลับเลยไปพี่น้องเอ้ยทางลูกๆก็ไปเรียนแล้วบาทนี้ ฮะ ยิงเขียว
อืม
<laughs> ยิ้มเป็นแป้นมานี่
ไป
ว่าจะเมื่อเรียนอยู่บ้านโคกวะ
อืม
หายแล้วได้หรอวะกินฮอดเมตู้
เอาบ่ มาเรียนน้ำน้องจริงเลย
ไอ้แม่ยากับพ่อได้มีสองคนเนี่ยอยู่นำ
งาน
เนาะ อืมแต่ไรยิงซ้ายไปนี่โอเคเลยเนาะตรงนี้เนาะ
อ่า
ยิงหนึ่งซ้ายหนึ่งแบบนี้
พอดีเลย
พอดีเลย อ่า โอเคไปไปน้องเอ้ยไปส่งทางลูกๆก่อน ข่าวทางพี่บ่ล่ะ อืมข่าวทางไอ้ ข่าวทางไหนก็ไล่เนาะ อ่ะไป ใช่ปะ
ไปสบาย
อ่ะลงมาส่งทางลูกๆก่อน
โอ้
อ้าวแต่หมูลายแท้เลยเนาะ
เนาะ
หมูลายดีตอนนี้ ได้ขนมมากินได้บ้านี้ โอ้ดาราซื้อขนมก็สิไปซื้ออยู่พี่บ่ โอ้ผู้น้องสาวก็ผู้
เออคือ โอ้นิ่งดิ่งเหินสบายดีล่ะ เลย
อ่า
เอ้าเออน้องนิ่งดิ่งก็ต้องมาเพี้ยนเนียนพี่
แม่เราเรียนอยู่มอพี่
แมน
อืมอืม
โอ้
อ่าใหญ่พี่หมดเลยทาง
สามคนเลยได้ว่านี่พุ่นก็
แม่น
เนาะมอนี่
กับพี่น้องหลอดโบ
แมน
โอ้เบิ่งหาเงินให้ซื้อน้ำเย็นๆกินก่อนเด้อ นี่บ่นี่จอกเท่าไรก็อีล่ะ จอกสองพันจอกสำบายทำนี่บ่ทำนี่บ่อีล่ะจอกสองพันนะ
จากจักพัน
สอง
สองพัน
จอกสองพันน้ำเป็นซี่
อืม
หาเงินให้ทางลูกไปซื้อน้ำก่อน อะไรนี่เนาะ เออตัวว่าชื่อแต่น้ำได้เจ็บคอด้วยนางเอ้ย
แม่นอากาศร้อนครับ
อากาศร้อนครับ ต้องมีเงินหลอนนี่ได้แม่บุญนะแม่
อืม <laughs> เพิ่นเอาว่าแบบนี้
เอาอยู่บ่เอาแล้วคู่กันเนาะ
นั่นแหละถ้าฮอดพัดนี่เพิ่นเอาเนาะ
อ่ะไปไปไปชื่อน้ำกินเด้อนางเด้อโอ้ยชื่อน้ำชื่อน้องกินเด้อพักแข่งกันเด้อ ไปฉันโอเคแต่ว่าแม่บุญชีกลับเลยเด้อนางเด้อเรียนเก่งๆ
เออ <laughs>
ไปมานี่ไปกลับเลยนางเด้อสบายดีก่อนจ้ะ
ไป สบายดีเด้อไป
ไป โดยไปค่อยขึ้นเด้อนางเด้อไปค่ะไปไปโรงเรียนนะ
เลย
แก่นตกกันดาทางขึ้นเนาะ อ่าสาวโรงเรียนมีแต่ผู้งามบัดนี้ เรียนอยู่พี่พี่น้องเลย หันขาหันขายเพิ่นอยู่นี่เลยเนาะ ไปบัดนี้ขอตัวกลับก่อน